ผู้ฝึกเขาจะชี้แจงเรื่อง สิทธิที่เราได้รับเนี่ยนะว่ามีอะไรยังไง
เงินเดือนครับเบื้องต้นได้ชี้แจงไปแล้ว เงินเดือนพวกเราได้รับเท่าไหร่นะ เท่าไหร่ 65 บาทครับคงเหลือรับ31 บาทครับเหลือรับ31 บาททั้งสองอย่างทั้งหรือ8ของทุกๆเดือนครับของทุกๆเดือน จะเข้าเต็มๆเลยนะครับ 7,120 บาทสำหรับค่าใช้จ่าย
7 ตุลาคือเงินเดือนเราจะเข้าเดือนแรกนะครับเงินเดือนเราจะเข้าเดือนแรกทหารใหม่ลองหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูซิ เงินเดือนเข้าแล้ว พอไปหาทันมั้ง พูดไม่พอเลย
จ้า
แล้วกินข้าวยัง
กินแล้ว
อืม
ครับ
โอนเงินไปแล้วว่าเข้าไหมครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋อเอาไว้ซื้อของในครอบครัวนะ เอาไว้ใช้ในครอบครัว
bye bye เขาเรียก bye bye
ก็โอ้ย ไปรับป้าด้วยแหละ
เออมันรีบพิมพ์
โอเคครับ
เมื่อวานก็ไปซื้อนมให้ลูกมา ซื้อมา3 แพ็คมั้ง
เอาใจค่ารถเงี้ยตังค์
อืมโอเคครับ เอาไว้ซื้ออะไรกินกันด้วยเนาะเงินเดือนเดือนแรกด้วย
โอเคโอเค
โอเค แล้วทำไม
เป็นไง
หืม สบายชิว
<laughs>
ๆมาแรกก็หนักแหละ
อีกไม่กี่วัน
เออได้โอนไปให้ไหม
ฮะ
มาแรกก็หนักแหละ ตอนนี้เริ่มชิวละ
ไม่กี่วันก็ได้กลับแล้ว
โอเคครับ
ลูกรออยู่ <laughs> บ่นหาทุกวันแหละ
อืม ไปโรงเรียนทุกวันไหมลูกอ่ะ
ไปไปแต่ว่าไม่ได้ไปอาทิตย์ที่ว่าป่วยแหละอาทิตย์หนึ่งเต็มๆเลย
โอเคครับ
เพิ่งจะไป
เก็บไว้ส่วนหนึ่งนะไว้ใช้ส่วน
ครับเก็บไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็โอนให้ทางบ้านทางเมีย
เออดีใจไหม
ส่วนหนึ่ง ก็ดีใจครับ
ปกติที่บ้านทำไง
ปกติผมเป็นช่างเชื่อมครับรับเหมาด้วยแล้วก็
ได้มีเงินมีอะไรไป
ช่วย ครับ
มีลูกกี่คน
ตอนนี้ลูกคนแรกเมียเพิ่งตั้งท้องครับครับ เพิ่งได้5 เดือน
บอกให้แฟนเก็บไว้
ครับ
จะได้ไปใช้ ใช้ส่วนหนึ่ง ของเราล่ะ
ครับ
โอนไปเท่าไหร่ เราโอนเท่าไหร่ 4,000 เก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ เก็บก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง
ที่อยู่สุโขทัยนะ
ครับ
ลูกเป็นไงมั่ง
สบายดีครับตอนนี้ไปโรงเรียนอยู่
สบายดีนะ แล้วเขาเรียนที่ไหน
เรียนอยู่โรงเรียนวัดกลางครับ
ที่ไหนอนุบาล
โรงเรียนอนุบาลครับ
หมอ
เนี่ย
ได้ยินไหมนะ เป็นไงบ้าง
ได้ยินไหม
วันนี้ท่านผบ.เขามาให้
มาเยี่ยม
วันนี้ท่านผบ.เขาให้ทหารโหลดแอปแล้วก็ โอนตังมาให้ได้รับยัง
ได้ยินครับ แล้วเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเนาะโอนไป
เก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ให้ลูกด้วย
โอนไปเข้าแล้วใช่ไหม
เก็บไว้ซื้อ พอท่านผบ.ท่านมาเยี่ยมชม พวกทหารใหม่แล้วก็ให้ทหารใหม่โหลดแอป โอนเงินว่าใครทางบ้าน โอนเงินให้กลับไปทางบ้านใครที่มีภาระอะไรพวกนี้ไงแบบ ใครมีภาระเขาก็ให้โอนเงินไปให้ทางบ้านต้องเลี้ยงดูพ่อแม่เลี้ยงดูครอบครัวอะไรประมาณนี้
จะได้เก็บไว้ใช้ในครอบครัว บอกให้ทางนู้นช่วยเก็บไว้ด้วย
จะได้เก็บไว้ใช้
เก็บไว้เผื่อเราปลด
ใช้ก็อยาก
จะได้มีเงินเก็บใช้ยามจำเป็นด้วย
ซื้อขนมกินเยอะรู้ว่าหิว
ไม่ใช้ประหยัดหน่อยนะ
เดี๋ยวอ้วนเหรอ
รู้ว่ากินเก่ง
เหลือตรงนี้มั่งนิดหน่อย
ตอนนี้กำลังกินเก่งเลยครับ
คือเดี๋ยวนะ
ที่โอนตัง
ให้ดูแลพ่อด้วยใช่ไหมพ่อที่เขา
ดูแลนะครับแล้วก็ คอยสนับสนุนพวกเราครับ ครับ ครับ
เหมือนกัน สะดวกแต่บางทีอาจจะไม่ปลอดภัยนะสะดวกเฉยๆ
หลังได้รับเงินเดือนแรกก็รู้สึกดีใจครับเรารู้สึกว่าเรามาเราก็ไม่ได้แบบศูนย์เปล่าไปโดยเปล่าประโยชน์ใช่ไหมครับเรามาอยู่นี่เราฝึกเราเหนื่อยเราก็ยัง
อืม อืมอืม
มีเงินมีทองส่งให้ทางบ้านเราได้
ตอนแรกๆก็ แบบน้อยใจนะครับว่าทำไมต้องมาเจอแบบนี้ต้องมาห่างครอบครัว
อืม อืม อืม
แต่อยู่ไปสักพักนะครับมันก็มีเพื่อนให้กำลังใจด้วยแล้วก็ผู้ฝึกก็มาปลอบเราให้กำลังใจเรา
อืมอืม
เราก็อุ่นใจขึ้นนะครับ ก็เลยแบบอยู่จนชินไปแล้ว
ครับ
ครับมาวันแรกๆนี่หมอนเปียกเลย
เพราะอะไรกังวลเรื่องอะไรครับนะที่
กังวลก็ ที่บ้านเนี่ยมันไม่มีคนดูครับก็เลยกังวลทางนี้
ดูแลอ๋ออืมอืม
แต่ทีนี้เรา มาถึงทุกวันเนี้ย ได้รับเงินเดือนแล้วครับเดือนแรกก็เลยส่งให้ทางบ้าน
อืมอืม หรือเปล่าหรือว่า
สนับสนุนครับเหมือนเป็นคนแรกของบ้านที่ได้เกณฑ์ทหารเลยอย่างเงี้ยครับผมของญาติๆอย่างเงี้ยครับ
อื ม มีพี่น้องกี่คนเนี่ย
คนเดียวเลยครับ
คนเดียวเลยลงโทน
ครับ ก็ครับก็ฝึก ก็ถ้าเกิดกับเพื่อนก็คือฝึกได้อย่างเงี้ยครับผมก็ทางกองทัพอะครับก็จะให้เงินเดือนนะครับ
อืม อ่าเท่าไหร่กันนะเงินเดือนอ่า
พลทหารต่อเดือนเนี่ยครับเดือนละ1,630 บาท
1,600
ครับก็กะว่าจะให้เต็มเลยครับ
ให้เต็มเลยให้หมดเลย
ครับ ครับก็เราเพราะว่าเราจริงมีข้าวทานทุกมื้ออยู่แล้วครับ
อ๋อ อืมอืมอืม